Bangkok Gossip กระซิบ
ลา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 คุณผู้ชมวันชิวๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ก๊อฟแก๊ปมาเดินชิลอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ กับงานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ My Only Sunshine แบรนด์ของคุณนิชาที่เขามีการ X กับคุณแอนทองประสม ในฐานะดีไซเนอร์หน้าใหม่ วันนี้ก๊อฟแก๊ปก็เลยจะมาสัมภาษณ์เซเลบริตี้ที่มาในงานนี้ว่าแต่ละคนเนี่ยวันหยุดวันชิลเขาแต่งตัวกันยังไงจะชิลแบบก๊อฟแก๊ปหรือเปล่าโอ้ลาลา
เจ้าหญิงวงการบันเทิงของเราละเก่งทุกด้านจริงๆอาล่าสุดชีพี่แอนแล้วก็เป็นดีไซเนอร์แล้วจ้าแม่คุณเอ๋ย
สวัสดีค่ะพี่แอนคุณนิชาค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนิชาค่ะต้องถามนิดนึงทำไมถึงมีการร่วมงานกับคุณแอนทองประสมคะ
แต่ก่อนนะจริงๆเราส่งเสื้อผ้าเขาใส่ก่อนเพราะเขาใส่แล้วแบบเฮ้ยเขา
อืม
อุ๊ย
ดูเข้ากับเรามาก character เขาทุกอย่างเลย
สวยสะดุ้ง
จริง
อะรู้สึกว่าเหมาะกับแบรนด์เราเราก็
คุณแอนยากไหมถามนิดนึงแรงบันดาลใจในการออกแบบ
ยังไงเซะ
ก็ยากอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นความรู้ใหม่สำหรับเรา
ต้องถามนิดนึงคอลเลคชันนี้ให้ใส่ไปเที่ยว คุณนิชาจะใส่ไปที่ไหนคะ
ยังไงเซะ
แล้วแต่ชุดเลยอะ
จริงเหรอ
คือบางชุดอย่างบาร์เงี้ยกับเชิ้ตเงี้ยนั้นใส่ไปทะเล
คุณไปคนเดียวได้ไหมคะดิฉันขอสามีคุณอยู่กับดิฉันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แม่
คุณรับไม่ไหวแล้วเขาฮอตมากค่ะคุณรับไม่ไหวแล้วเขาฮอตมากค่ะ
เอาแล้ว
แม่ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วไอ้มาแล้วไอ้ เมื่อกี้ใครคะรอล่อ
สามีดิฉันเองค่ะ
ต้องถามนิดนึงสมมติถ้าไปทะเลคุณพกเสื้อผ้าไปกี่ชุดคะ
ไปสามชุด
พี่แอนล่ะคะไปทะเล
จริงก็สามชุดค่ะ
โพสท่านิดนึงสมมติว่าต้องลงไอจี
เดินเดินสบายสบายจิบกาแฟพูดคนเดียวหัวเราะ
แล้วสาวเท่อย่างพี่แอนล่ะ
ต้องอาศัยลมช่วยสมมติเดินแล้วมันก็จะมีแบบ
แม่เดิน
feel อะไรอย่างเงี้ย
My God
ถ้าเกิดไปทะเล สมมุติตอนนี้กำลังลง ไอ จี อยู่ เราต้องมีท่าแบบว่าโอ้ช่วงหน้าร้อนนะมันฮอตเหลือเกิน
ยังไงเซะ
ยิ้มหัวเราะ
เอออาคุยกันเดียว เราไม่ได้บ้า
มองนู่นมองนี่มองนกมองน้ำมองอะไรก็แล้วแต่ไป
มองไปอีกทีสามีไปนู่นแล้ว
พักสักครู่และช่วงหน้ายังมีอีกสองนางเอกสาวรอเราอยู่
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาชิวๆกับสาวมิ้งชลิดากันต่อลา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 
วันหยุดปกติของคุณมิ้นท์ชาลิดา คุณทำอะไรคะ
ยังไงเซะ
นอนดูซีรีส์อยู่บ้าน
แล้วเวลานั่งดูซีรีส์เนี่ยใส่อะไรอยู่คะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่ก็ไม่ใส่เลย ใส่ชุดนอนทั้งวันเลยค่ะ
ปิด แต่ต้องถามนิดนึงสมมติว่าได้ไปทะเล เตรียมชุดวันหนึ่งเนี่ยกี่ชุด
ไม่ต่ำกว่าแปดชุดอยู่แล้ว
คือเตรียมไปถ่ายรูปหรือว่าเตรียมเตรียมไปเปลี่ยนแทนผ้าอ้อมคะ
ชุดตายแล้ว ชุดทำคอนเทนต์หนึ่งชุดใช้ชีวิตจริงหนึ่ง
เออ เออ
ไปกินข้าวไปทำอะไรก็ต้องมีคอนเทนต์บางทีขึ้นเรือไปสามชุดด้วยซ้ำ
แล้วคือได้ชื่นชมสถานที่ท่องเที่ยวไหมคะ หรือว่าดูแต่แค่ว่าถ้าถ่ายแล้วก็มืดแล้วเงยหน้ามา
เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> วันหยุดของคุณ
ค่ะ
กินนอนเที่ยวเล่นคุณเลือกอะไรคะ
นอนค่ะนอนค่ะ
<laughs> อย่างนี้แฟชั่นชุดนอนคุณใส่อะไรไหมคะเนี่ย
เป็นชุดเซตที่อยู่ตั้งแต่กลางคืนยันกลางวันกลางเย็นก็ได้ที่จริงเรารักโลกเราเป็นผู้หญิงรักโลก
นางไม่ได้ชื่อน้ำตาลนะคะนางชื่อน้ำส้ม
อุ้ยทำไมอ่ะ
เปรี้ยว
คนที่จะเห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆไรเดอร์
สมมติว่าเจอพี่ไรเดอร์มาส่งของตอนคุณใส่ชุดนอนเดินเข้าไปหานิดนึงอ่ะ
เออขอบคุณ
ฟูเทิลยังไงฟูเทิลฟูเทิลเดินมาเอ้ยข้าวหกหมดแล้วมั้ง สมมติว่าถ้าเกิดคุณได้ไปทะเล คุณเตรียมชุดไปกี่ชุด
แน่นอนอยู่แล้วเราเอาไปทั้งหมด ห้า ชุด สมมุติว่าสถานที่ก็คือสระว่ายน้ำก็ห้าสระทะเลก็ห้าชุดห้าชุด
ไปไหน
อ้าวเราเอามาเปลี่ยนวันลงเรื่อยๆ
เอาเยอะ
เห็นไหมคะไปทะเลแต่ว่าหัวไม่เปียก
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปทะเลเราจะต้องมีท่าประจำสมมุติว่าลมมาแล้วแรงมากน้ำตาล
ลมมาแล้ว
ท่าไหนดีอ่ะแซ่
อะไรอย่างนี้
น้ำทะเลมาว้ายเกลือเค็มมาก
ก็ยังรักทะเลต่อให้เค็มก็ยังรัก
Bangkok Gossip กระซิบ